เจ็ด อาหารช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือน อาการปวดท้องประจำเดือนเป็นอะไรที่ผู้หญิงหลายๆคนค่ะลำบากมากๆในการใช้ชีวิตนะคะ โดยเฉพาะโค้ชเมย์เลยค่ะ สมัยก่อนก่อนที่โค้ชเมย์จะมาเป็นโค้ชสุขภาพเนี่ย โค้ชเมย์เองก็เป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพหนักมากๆเกี่ยวกับการมีประจำเดือนเลย เพราะว่าโค้ชเมย์เป็นคนที่มีรูปร่างอวบอ้วนนะคะ ตั้งแต่อายุประมาณ สิบสาม แล้วนะคะ จนโค้ชเมย์เคยมีปัญหาสุขภาพค่ะ มีประจำเดือนเยอะเกินไปนะคะ หนึ่งเดือนติดๆกันมีประจำเดือนมาทุกๆวันนะคะ จนใต้ตาเนี่ยค่ะขาวไปหมดเลยนะคะ ทำให้คุณหมอเนี่ยเป็นห่วงถึงขั้นต้องขูดมดลูกเลยทีเดียวนะคะ ปัจจุบันโค้ชเมย์เข้าชมรมสุขภาพค่ะ ทำให้โค้ชเมย์ได้เข้าใจระบบของร่างกายหลายๆอย่าง แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมควบคู่ด้วยนะคะ ทำให้อาการประจำเดือนมาไม่ปกติก็มาปกติแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะโค้ชเมย์จะมาให้ความเข้าใจนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะบทความที่โค้ชเมย์จะนำมาหยิบข่าวเล่าเรื่องนะคะ หยิบให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านฟังนะคะ มาจากเว็บไซต์ เมดไทย ดอท คอม นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ วันนี้ค่ะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนเนาะว่าอาการปวดท้องประจำเดือนเกิดจากอะไรนะคะ ประจำเดือนของเราค่ะ มาประจำเดือนของเราก็คือเลือดเสียนั่นเอง ซึ่งน้องคือผนังมดลูกค่ะ ที่ไม่ได้ใช้งาน พูดง่ายๆคือวันนี้ถ้าเราท้องเราจะไม่เป็นประจำเดือนทั้งหมด เก้า เดือนถูกไหมคะ ก็ไม่เคยพูดเล่นๆกับสามีว่า เธอ เธออยากให้ฉันไม่เป็นเมนไหมล่ะ เธออยากให้ฉันไม่เป็นประจำเดือนไหมล่ะ เอาสักเก้าเดือนไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ไหวเนาะ ไม่ <laughs> ไหวแล้วสองคนนะเหนื่อยมากแล้วทีเดียวนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ มดลูกของมนุษย์เรานะคะ น้องจะมีลักษณะเป็นแบบเป็นเหมือนถุงอะค่ะ วันนี้ มดลูกของเราค่ะ ทุกๆเดือนนะ น้องจะต้องปฏิสนธิเนาะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมีการปฏิสนธิเนาะระหว่างอสุจิของผู้ชายนะคะ ก็คือน้ำน้ำเชื้อของผู้ชายกับรังไข่ของผู้หญิงเนี่ย ตัวผนังมดลูกก็จะไม่ไม่ต้องทิ้ง ผนังมดลูกก็จะก็จะมีอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อมันไม่มีการปฏิสนธิค่ะ มดลูกของเรานะคะ จะต้องผลิตอยู่แล้วค่ะ น้องจะผลิตผนังมดลูกหรือว่าผลิตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีการปฏิสนธิค่ะ น้องจะต้องกำจัดตัวผนังมดลูกที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเนี่ยค่ะ ออกไปทุกๆเดือน ตัวผนังมดลูกตัวนี้แหละค่ะ ที่เป็นเลือดออกมา บางทีก็ออกมาเป็นก้อนเลือด บางทีก็ออกมาเป็นน้ำๆถูกไหมคะ วันนี้ค่ะ ถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะคะการที่มดลูกของเราค่ะ บีบตัวเอาผนังมดลูกออกมา ก็ออกมาได้อย่างปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราค่ะ ดันไม่แข็งแรง คำว่าไม่แข็งแรงในที่นี้คือมดลูกของเราไม่มีแรงบีบออกมาค่ะ เมื่อน้องไม่มีแรงบีบออกมา น้องจะต้องใช้กำลังค่ะในการบีบรัดตัวหนักขึ้น เมื่อน้องใช้กำลังในการบีบรัดตัวหนักขึ้นนั่นแหละค่ะ ปัญหาก็เลยเกิดขึ้น เพราะว่าจะเกิดเกร็งหน้าท้องนะคะ ทำให้ตัวมดลูกนะคะ เขา บีบแรงอ่ะพูดง่ายๆเหมือนเราบิดผ้าค่ะ น้องก็จะต้องแรงยิ่งแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บเท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะคะหลายๆครั้งนะคะก็จะก็จะแบบมีเราเราจะเรียนรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วเวลาเราเจ็บท้องประจำเดือนเนี่ยเราก็จะเอาถุงน้ำร้อนค่ะมาประคบท้องใช่ไหมคะเพื่อให้เลือดเราค่ะเขาคลายตัวหรือว่ามีลักษณะอุ่นๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดเราอุ่นๆนะคะน้องก็จะออกจากร่างกายเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองง่ายๆเลยปัญหาแค่อย่างเดียวเลยคือมดลูกไม่แข็งแรงเมื่อมดลูกไม่แข็งแรงก็บีบเอาตัวประจำเดือนออกมาไม่ได้นะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญค่ะเราจะทำอย่างไรให้มดลูกเราแข็งแรงง่ายมากๆเลยอันดับหนึ่งค่ะรับประทานอาหารที่ดีรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงอาหารที่ดีอาหารที่มีโปรตีนสูงจะทำให้กล้ามเนื้อในร่างกายของคุณแข็งแรงกล้ามเนื้อในร่างกายของเราคืออะไรคะคืออวัยวะทุกๆอย่างในร่างกายรวมถึงมดลูกมดลูกของเราด้วยนะคะอาหารของไขมันก็คือของหวานของมันของทอดส่วนอาหารของกล้ามเนื้อหรืออวัยวะของเราก็คือโปรตีนและวิตามินค่ะโปรตีนไม่จำเป็นต้องมากินที่ชมรมสุขภาพเท่านั้นนะคะแต่ถ้าใครอยากประหยัดเวลาค่ะสามารถเข้ามากินโปรตีนที่เป็นอาหารที่ดีได้ที่ชมรมสุขภาพจตุจักรลำพูนได้เลยยินดีมากๆแต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกจริงๆหรืออยู่ไกลนะคะสามารถรับประทานโปรตีนบริสุทธิ์ได้จากเนื้อสัตว์เลยค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ มีหมูไม่มีมัน ไก่ไม่มีหนังปลาได้ทั้งตัวเลย นี่คือโปรตีนนะคะ ส่วนใครค่ะที่รับประทานอาหารเจ อาจจะหาโปรตีนกินยากสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ในผักผลไม้ก็จะมีโปรตีนเช่นกัน ส่วนใหญ่จะอยู่ในถั่วด้วยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ถือถึงขนาดว่าห้ามกินไข่ก็แนะนำว่าโปรตีนจากไข่เป็นโปรตีนที่ถูกที่สุดนะคะ วันนี้ค่ะรับประทานโปรตีนให้ถึงร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องการปวดท้องประจำเดือน หรือวิมันปวดไม่หายจริงๆ โค้ชเมย์ก็สามารถโทรศัพท์มาคุยกันได้ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง หก สอง สี่ ค่ะ โค้ชเมย์ยินดีให้คำแนะนำฟรีๆเลยค่ะ ไม่เสียเงินนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะมาดูแลสุขภาพกับโค้ชเมย์ค่ะ และอยู่ใกล้ๆที่ชมรมที่ลำพูนนะคะ ก็สามารถแวะเวียนมาขึ้นเครื่องสแกนที่สามารถตรวจวัดไขมันได้ทั้งหมด สิบสาม รายการฟรีๆเลยค่ะ ที่ชมรมสุขภาพจตุจักรลำพูนนะคะ แวะมาพูดคุยดูแลกันได้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราโค้ชเมย์จะยกบทความนะคะ จากเว็บไซต์ เมดไทย ดอท คอม มาให้ฟังนะคะ วันนี้ค่ะ เจ็ด อาหารแก้อาการปวดท้องประจำเดือนนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แก้ปวดท้องประจำเดือนกับแพทย์แผนไทย ประจำเดือนเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของเพศหญิง โดยมีรอบเฉลี่ยของคนปกติอยู่ที่ ยี่สิบแปด วัน ในช่วงวัยรุ่นมักพบอาการปวดประจำเดือน ซึ่งเป็นอาการที่พบได้บ่อยโดยประมาณ ยี่สิบห้าถึงเก้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ และมักมีอาการมากในช่วง สอง วันแรกของการมีประจำเดือน สาเหตุของการปวดประจำเดือนที่พบได้บ่อยก็คือ เยื่อบุโพรงมดลูกสร้างสารโพ โพสตาแกลนดินมากเกินไป ซึ่งสารนี้จะทำให้กล้ามเนื้อหมด เอ่อ กล้ามเนื้อมดลูกบีบตัว เกิดอาการปวดบีบที่ท้องน้อย นอกจากนี้อาจเกิดอาการผิดปกติที่ไม่พึงประสงค์อื่นๆได้ เช่น ปวดขา ปวดหลัง ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน สาเหตุของการปวดท้องประจำเดือน เมื่อมีอาการปวดประจำเดือน ผู้หญิงส่วนใหญ่มักคิดว่าเป็นอาการการปกติของการมีประจำเดือน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นความจริง และก็ที่มีที่ไม่จริงบ้าง โดยทั่วไปอาการปวดประจำเดือนจะเกิดขึ้นจากการที่มดลูกหัดหดตัวหดรัดตัว ทำให้เกิดอาการปวดบริเวณท้องน้อย แต่หากมีอาการปวดมากจนมี ผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน หรือทำให้ต้องพักงาน แบบนี้ก็ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุ และรับการรักษาอย่างถูกต้องต่อไป เพราะสาเหตุที่ทำให้มีอาการปวดท้องประจำเดือนนั้นมีหลายสาเหตุ ซึ่งการรักษาบางครั้งอาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะ เจ็ด อาหารที่โค้ชเมย์แนะนำนะคะ ก็มี หนึ่ง ค่ะ ชาคาโมไมล์ ชาคาโมไมล์ค่ะ จะช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ เนื่องจากชาคาโมไมล์ค่ะ มีไกลซิน ซึ่งเป็นกรดอะมิโน ที่สามารถบรรเทาอาการ กล้ามเนื้อหดเกร็งได้ และด้วยความสามารถในการทำให้มดลูกคลายตัว จึงช่วยบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนได้ สอง การดื่มน้ำให้มากๆ เพื่อช่วยให้ตับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะหน้าที่อย่างหนึ่งของตับก็คือช่วยรักษาความสมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจน การดื่มน้ำจึงช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้นะคะ ที่ชมรมสุขภาพของเรานะคะ ก็จะมีการให้คำแนะนำเนาะเกี่ยวกับการดื่มน้ำให้เหมาะสมค่ะ เกี่ยวพอดีกับน้ำหนักตัวของร่างกายของเรานะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ค่ะ ดื่มน้ำให้มากๆ สุขภาพจะได้ดีนะคะ โอเค อันดับที่สามนะคะ คือการรับประทานผักและผลไม้ให้มากๆ ฮอร์โมนส่วนเกินของร่างกายที่ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุลค่ะ สามารถขจัดได้ผ่านลำไส้ ซึ่งการรับประทานผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์มากๆ จะส่งผลดีต่อระบบขับถ่าย ช่วยทำให้ฮอร์โมนส่วนเกินถูกกำจัดออกไปได้ง่ายขึ้น อันดับที่สี่นะคะ คือการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียม เช่น ผักใบเขียว เช่น ผักโขม ผักปวยเล้ง อาหารจำพวกปลา หอย กล้วย มะเดื่อฝรั่ง ธัญพืชไม่ผ่านการขัดสี ถั่วอัลมอนด์ เต้าหู้สด ถั่ว ถั่วต้ม ถั่วลิสง มะม่วงหิมพานต์ และอื่นๆ แมกนีเซียมสามารถช่วยลดสารพรอสตาแกลนดินที่ถูกหลั่งออกมาในช่วงมีประจำเดือนได้ จึงส่งผลช่วยลดอาการปวดประจำเดือน นอกจากนี้แมกนีเซียมยังช่วยบรรเทาอาการปวดก่อนมีประจำเดือนหรือ พี เอ็ม เอส ได้อีกด้วย นะคะการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียม เช่น กล้วย ถั่วขาว เช่น ถั่วเหลือง ถั่วลิมา ผักใบเขียว เช่น ผักโขม ผักคะน้า ผลไม้แห้งบางอย่าง เช่น แอปริคอต ลูกพรุน ลูกเกรด ลูกเกด ปลาบางชนิด เช่น แซลมอน ทูน่า เป็นต้น และโพแทสเซียมอาจช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ เนื่องจากอาการเหล่าดังกล่าวอาจมีสาเหตุมาจากการขาดโพแทสเซียม หก สมุนไพรแก้ปวดประจำเดือน ผลการศึกษาหลายแห่งระบุว่ามีสมุนไพรหลากหลายชนิดที่มีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดท้องได้ เช่น ตังกุ้ย ดอกคาโมไมล์ อีฟนิ่งพิมโรส เซนต์จอห์นเวิร์ต แบล็คโคโฮส และอื่นๆ รวมถึงเม็ดกัวรานา แต่การใช้สมุนไพรเหล่านี้ควรศึกษาถึงผลข้างเคียงแต่ละชนิดให้ดีก่อนซื้อมารับประทานนะคะ ส่วนของผลิตภัณฑ์ของ Herbalife นะคะ เราจะมีส่วนผลิตภัณฑ์ของ Herbalife นะคะ เราจะมีตัวสมุนไพรค่ะ ที่ชื่อว่าเม็ดกัวอาชา เอ็น อาร์ จี หรือตัวเม็ดกัวรานานะคะ ที่จะช่วย เพิ่มออกซิเจนให้กับเลือดค่ะ ทำให้เลือดเราไหลเวียนได้ดีขึ้น เมื่อเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ อาการ ปวดท้องประจำเดือนก็จะดีขึ้น เพราะว่าการบีบรัดตัวของของมดลูกก็จะน้อยลงนะคะ ใครที่สนใจค่ะ ก็สามารถ inbox มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือเครื่องดื่มเกลือแร่ค่ะ สำหรับคนเล่นกีฬา เช่นเกอเตเลตนะคะ เครื่องดื่มเกลือแร่ค่ะ จะมีอิเล็กโทรไลต์ซึ่งช่วยบรรเทาอาการปวดทั่วไปได้ แม้จะไม่มีหลักฐานการวิททางวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าเครื่องดื่มประเภทนี้จะช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ แต่ก็ไม่มีผลเสียอะไรถ้าจะลองดื่มดูนะคะ ถ้าเป็นเครื่องดื่มเรื่องของอ่าเครื่องดื่มเกลือแร่เรื่องของการออกกำลังกายของผลิตภัณฑ์ของ Herbalife ก็จะมี ซี อาร์ เซเว่น ค่ะ ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ส่วนใครค่ะที่สนใจอยากจะมาดูแลสุขภาพที่ชมรมสุขภาพก็ inbox มาคุยกันได้เลยนะคะ ที่ ไอ ดี นะคะ แอท สองสองแปด ยู ไอ ยู จี อาร์ ค่ะ กับโค้ชเมย์ เมซินีทีกันทานะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันนะคะในคลิปต่อๆไปค่ะ เราวันนี้นะคะ โรงเรียนสุขภาพของเรานะคะ อยากให้ทุกๆท่านค่ะ กินให้ดีขี้ให้ได้เพื่อที่สุขภาพเราจะได้แข็งแข็งแรงและรักษาร่างกายเราไปได้นานๆค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ กับโค้ชเมย์ เมซินีทีกันทาค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกับน้องนเพชรด้วยค่ะ
นี่มาตอนสุดท้ายเลย